โอ้ย
นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสามวันหยุดสุดฟิน วันนี้สามพาทุกคนกลับมาที่นี่อีกครั้ง montreux cafe นั่นเองค่ะ หลังจากที่ผ่านมาหลายปีมากๆ ตอนนั้นยังไม่มีน้องอาชิเลย วันนี้จะพาน้องอาชิมาวิ่งเล่นข้างในค่ะ และที่นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วย เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปดูก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย และถ้าที่พัก ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไม่ไหวอีกแล้ว อะไรครับ ปิดปิดไปกันเลย บ๊ายบายไปเรียกเลยเรียกเรียกหน่อยทางนี้ เรียกมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ไป ไปแล้ว อันนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายใน Montreux แล้วนะคะ โอ้ตรงนี้เปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเลยนะ มีการทำบ่อทำอะไรแยกไป มีต้นไม้นานาชนิด อาชีนี่อะไรอ่ะ นี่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 อันนี้คืออะไร <laughs> นิ่งนี่ อะไรนะครับ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเก่งมาก มีลูกมะพร้าวด้วยนะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีที่ให้ปีนด้วยอาชิ
มีตรงนี้
อาชิเลี้ยวก่อนเลย เลี้ยวไปไหนอะลูก เห็นนกเหรอ จะไปไหน มองมอง เอาไงดี จะไปเหรอ อยากไปอยากเดินข้ามสะพาน
มีสวนสนุกด้วยไปกันเลย
อ่ะเรียกดิ เรียกดิ เรียกเขาหน่อย ไปด้วยกันครับ ไป
ไปด้วยกันค่ะ
อ่ะมามาอยากเดิน นี่ พามาชมธรรมชาติจริงๆเลย มีนกนะเนี่ย มีต้นไม้ดอกไม้ มีบ่อด้วย มีปลาไหมเนี่ย จะแอบดูปลาหน่อย อาชีเดินดีๆนะครับ ไม่มีปลาเลยอ่ะ งุ่นตัวอะไรชิ ไปแล้วไปแล้ว มันคืออะไรครับ อย่าวิ่งไล่จับนะ เดี๋ยวตกบ่อ <laughs> เดี๋ยวหันมาทีชิตกตู้ม <laughs> อาชีจะเดินนะเดินเสียว เดินได้ ค่อยๆเดิน อ่ะค่อยๆเดินนะ อ่ะเดี๋ยวมาเดินตาม ค่อยๆเดินนะ <laughs> พาอาชีมาชมธรรมชาติจริงๆ มาเลยครับ เนี่ยใครมีลูกมีหลานพามาได้นะ แต่ก็ต้องเนี่ยเดินกันแบบระมัดระวังนิดนึง อ่ะนั่นน่ะจะตกจะตก <laughs> ค่อยๆทรงตัวลูก อ่ะชีเดินไปเลย อ่ะไปเดี๋ยวมายืนรอ ค่อยๆเดินมองทางไปด้วย ไป เดี๋ยวมาตาม เดี๋ยวมาตาม อ่ะโอเค กลัว <laughs> กลัวมาหาย อาชีเห็นอะไรบ้างพูดได้นะลูก บริเวณนี้นะคะก็มีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ โซฟาขาวๆประดับด้วยดอกไม้สวยๆนะ มีสะพานเล็กๆให้ข้ามไปเนาะ แล้วฝั่งนี้นะคะ นี่มีให้ปีนป่ายด้วย แต่ว่าวันนี้อ่ะมาในวันที่ชุ่มฉ่ำเกินไปฝนตก <laughs> เขาเลยปิดเอาไว้ก่อน เพราะถ้าปีนไปปีนมาลื่นจ้าหัวล้างข้างแตกไปไม่คุ้มกันนะ ในโซนนี้นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมเป็นฐานกิจกรรมศิลปะนั่นเองเนาะบายคูดินนะ สามารถมาทำกิจกรรมได้ในวันเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้สามมาวันศุกร์ก็อาจจะเงียบๆไปนิดนึงนะ นี่โซนศิลปะตรงนี้เยอะแยะ มีทำไข่เค็มด้วย สามารถเอาไข่เค็มกลับบ้านได้ ปลูกผักสวนครัวก็ฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหมกระถงกระถางเนี่ยน่ารัก สามารถให้เงินสนับสนุนได้เช่นกันนะ
พี่ครับนี่ตัวอะไรอะครับ
ฟิชปลา
หืมตัวอะไรนะ
ปลา
น่ารักไหม
นั่งเหรอ
โอ้อยากเอากลับบ้านไหม
หึ
เอากลับบ้านไหม
เอาเอาไงกลับบ้าน
เอาปลากลับบ้านไหม
ไม่เอาปลามันสกปรก
โอ้ปลามันสกปรกเหรอครับอืมแล้วถ้าปลาสะอาดเอากลับได้ไหม
ได้
โอ้อยากกินไหมเจจับให้กินเอาไหม
ไม่
ให้อาหารปลาลูก
ทำไมล่ะ ทำไมไม่กินครับ เพราะอะไรถึงไม่กิน
ฮะเดี๋ยวหัวขาด
ฮะเดี๋ยวหัวขาดเลยเหรอ โอ้ให้อาหารปลาไหม
ใช่
อ่าให้อาหารปลานะมา
อาชีครับ อยากให้อาหารปลาไหมลูก
อยาก
อยากไหมครับ
อยากครับ
อยากครับ อ่า นี่นะคะ อาหารปลาอยู่จุดนี้นั่นเองใกล้ๆเลย ขวดละสิบบาทเท่านั้นจ้ะ นี่เป็นขวดแบบนี้ แล้วเราก็หย่อนนะคะ ในตู้แบบนี้ค่ะ อ่า ชิ มาม่าเอาให้ ไม่กินนะลูก เอาให้ปลาเขานะ รู้ไหม อ่า อ่ะ ถือ เทลงไป หยอดลงไปลูก อ่า หยอดลงไป เออ เก่งมาก นั่นแหละ อยู่จุดเดียวเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พอก่อนพอก่อนครับ
<laughs> ถอยหลังก่อนลูก เดี๋ยวมันดีด
ทีละนิดให้ทีละนิด
เออ เขาแย่งกันอยู่ลูก เห็นไหม นี่คือตัวอะไรครับ
นี่ปลา
รอก่อนรอก่อนลูกอาชีให้แล้วก็ปล่อย พอหย่อนมาอย่างนี้นะชี้หย่อนอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วก็อุ๊บพอแล้วก็ถอยหลังก่อนเออแล้วก็ยืนดูเห็นไหมเขาดีดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยเห็นนะอ่าหนึ่งสองสามอ่ะหยอด
โอ้ย หกหมดแล้ว
อ่ะพอก่อนโอ้หมดเลย <laughs> ถอยหลังลูกถอยหลัง พอมาขอว้ายดีดละดีดละเต็มหน้าเลย ถอยหลังก่อนถอยโอ้ดีดใหญ่เลย ดีดใหญ่เลยใจเย็น โอ้
อาหารอันนี้
หาจนเจอ หาจนเจอยังมีอีกนะอะไรเงี้ยไปให้ตรงนู้นนั่งโอเคไหมครับอ่าโอเคเดินนำไปเลย ดูดิเผลอไม่ได้จะหยิบจะหยิบท่าเดียวเลย จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่ให้อาหารไก่กับเป็ดเนาะนี่อยู่ข้างใน เนี่ยค่ะเขาจะมีอาหารเป็ดเนี่ยเขียนบอกเลยว่ามีอะไรบ้างปกติจะมีวางตรงนี้นะแต่วันนี้หมดอดให้เลย อาชิเคว้งคว้างมากตั้งใจมาทำบุญเต็มที่ค่ะกับน้องสัตว์แต่ไม่มีนะจ๊ะ
นี่คืออะไร
อะไรลูก
นี่คืออะไร
ตอไม้ครับอาชีสงสัยว่านี่คืออะไรตอไม้ครับอันนี้เรียกว่าสะพานไม้ไผ่ลูกเนี่ย ไม้ไผ่ยาวไปเลยเห็นไหมอาชีอยากไปทางนู้นไหมครับ
ไป
อ่าไปเดินนำหมาม้าเลยครับ
ไอ้กลัวจะง่วง
<laughs>
ไอ้
อ๋ออ๋อ
ไอ้ที่ง่วงทันทีเลย
อะไรนะครับ <laughs> อาชีกลัวจะล่วงล่วงไปแล้วด้วยอ่าไปเดินนำ
ไอ้ที่จะงูไอ้ที่จะกลัวง่วงนะ
อ่ะไปลูกไป นี่อ้าวชี้เดินระวังลูก นี่ค่ะทางนี้ก็เป็นสะพานไม้ไผ่ทอดยาวนะมีหลายแยกมากเลย อ้าวชี้ใจเย็นลูก <laughs> ชี้สะดุด
ทำไมสามารถหมายให้ดีๆนะ
ชี้ไปดูชิงช้าไหมจะเล่นไหม เล่นไหม ทางนี้นะคะก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งที่บอกไปสามารถจอดรถปุ๊บแล้วก็เข้ามาได้เลยนะ เลี้ยวขวามาจ้านี่ อ่าชี้ค่อยๆเดินทรงตัวไปลูกระวังนะ เนี่ยสองข้างทางนะคะก็จะมีต้นข้าว รวงข้าวนี่ ชี้ค่อยๆเดินลูก ดูเป็นไงเป็นไง ดูทาง <laughs> ชี้เดินแบบ เอาเอาเอาใจเย็น สามารถมานั่งถ่ายรูปได้อยากนั่งไหม
อยาก
ชี้ทำอะไรอ่ะ
ให้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ยังเดี๋ยวมาจับอย่างนี้ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
เอามาจับให้แกว่งขึ้นยังไง ความพยายามพยายามเอาพยายามเขาเอา มาหนีบให้เอา ฝึกให้ลูก ทดลองทดสอบขึ้นเอง <laughs> ไม่ช่วย <laughs> โยกเยกโยกเยก ขำ จับนะมาจะปล่อยแล้วนะ พร้อมยังจับไว้อ่า นั่งดียังเนี่ย <laughs> นั่งมันจะล่วงเลยอ่ะช่วยหน่อยนึงแล้วกันเดี๋ยวล่วง อ่ะนั่งดีๆลูกอึ๊บโอเคจับนะมาจะแกว่งแล้วนะพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
ครับครับ
พร้อมครับ let's go จับดีๆไปลบ <laughs>
เดี๋ยว
ทำแล้วนะ let's go ไป
ว้าวเว้ย
มองกล้องหน่อย ชอบไหมครับ ดูหน้าฟินมากเลย จับดีๆนะ ไป โอ้ย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เมื่อกี้ชิเป็นไรอะ ลมดังแปะ
แปะใส่น้ำเลยแปะ
บอกแล้วให้จับดีๆล่วงดังแปะ
มันดังแปะน้ำเลยแปะ
ไม่เอาไม่เตะแล้วสกปรกแล้วดู ดูดิ โอ้เละเลย สภาพเละเลย หนูลูกเรา
อร่อย
เอาใหม่ซาดิสจริงๆ ไม่เอาลูกเลอะหมดแล้วลูกไปเดินไปเลยมาเดินตามอยู่ลูกไป ไปดูไปทางซ้ายนะชี้ทางซ้ายอยู่ไหนยกมือขึ้นสิ มือซ้ายอยู่ไหน มือซ้ายอยู่ไหน เออ เมื่อกี้มือซ้ายยกมือขวา เอ้ยทำไงดิ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อาชิ เฮ้ย ทำตาม ทำตามอาชิ อ่ะ มาทำตามอาชิ เฮ้ย นี่อาชิถือ ถือไปปลาย ถือไปปลาย เออ เนี่ยปลายเนี่ย เออ ยื่นให้ เออ ต้องถือไปปลายลูก อ้าว แล้วปล่อยเขาหมดเลย อ่ะชี้ส่งให้เขาบ้างสิสีดำอ่ะ ตัวสีดำฝั่งนู้นอ่ะ เออ คนละตัว ชี้ให้สีดำออกมาให้สีขาวไงอ่ะชี้อ่ะ ชี้ถือก้านถือก้านไป
เย้
เออ ส่งให้ตัวให้ ส่งให้ตัวสีดำไปออกมาให้ตัวสีขาว เออ <laughs> เก่งเก่งดูดูชอบใหญ่เลยอ่ะชี้อ่ะตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เที่ยงแล้ว จะมีสะพานแบบนี้ให้เดินข้ามไปฝั่งนู้น จะเป็นโซนอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ ขนมเค้กอะไรอย่างนี้มีหมดเลย มีโซนที่นั่งแบบโอเพนนะคะ เดินต้องระมัดระวังนิดนึง <laughs> อาชีพแบบไม่รอหมาม้าเลย <laughs> จูงอย่างเดียว จะเป็นโอเพน ทั้งหมดเลยนะ มีส่วนที่อยู่อยู่ฝั่งซ้ายจะเป็นโต๊ะนั่งแบบ โต๊ะสูง ส่วนฝั่งนี้นะคะ ขวามือของสาเนี่ย จะเป็นแบบโต๊ะญี่ปุ่น เนาะ นั่งเตี้ยๆ จุดนี้นะคะเป็นจุดบริการอาหารและก็เครื่องดื่มนั่นเองนะ เนี่ยจะมีกระดาษให้หน้าตาแบบนี้เลย ก็คือโซนของอาหาร รายการอาหารทั้งหมดเลยนะ จะเอาอะไรก็ติ๊กมีราคามีชื่ออาหารบอกรวมถึงเครื่องดื่มเหมือนกัน นะ แล้วก็จะมี หลอดทิชชงทิชชู่อยู่ตรงนี้หมดเลย เราเขียนเสร็จนะ แล้วก็นี่ค่ะ ไปสั่งอาหารตรงนู้น แล้วก็ชำระเงินตรงนู้นนะคะ แล้วก็เลือกเลยที่นั่งเยอะและกว้างมาก อยากนั่งโซนไหนจัดไปเลยจ้ะ ขอสั่งอาหารสักแป๊บนึง ตอนนี้นะคะสาก็สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่นะบอกได้เลยว่าเวลาเราสั่งอาหารนะ มันจะมีให้เขียนชื่อไว้ เราก็เขียนชื่อติดไว้ พอถึงเวลาปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะประกาศเรียกเราให้เราไปหยิบอาหาร คือบริการตัวเองนั่นเองเนาะ อาหารที่สาสั่งมานะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เมนูแรกของเรานะคะ ก็คือปีกไก่ทอดนั่นเอง ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้สั่งมาเพื่อน้องอาชิโดยเฉพาะเลย ขอเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะ ก็คือยำผักบุ้งกรอบนั่นเอง โอ้โห เป็นเมนูโปรดของสานะคะ ฝั่งนี้จ้านิดนึงน้ำยำเห็นไหมเอ่ย โอ้โห กุ้งกุ้งกุ้ง เห็นกุ้งเน้นๆนะ โอ้ น้ำยำสีสันจี๊ดจ๊าดมากๆจ้า ราคานะคะ จานนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเมนูน้ำของที่นี่นะคะ เขามีทำแบบร้อนแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นนะคะ ของสาก็เลือกมาเป็นแบบปั่นนั่นเองนะ แก้วละ เจ็ดสิบห้า บาท เมนูก็คือโกโก้เฮลเซลนัทนะคะ ได้กลิ่นของเฮลเซลนัทด้วย แล้วก็จะมีข้าวเปล่านะคะ จานละ สิบ บาท รวมถึงน้ำเปล่า ถ้าบางคนไม่ชอบกินน้ำแบบสีๆเนาะ น้ำเปล่า เห็นไหมมันเป็นโลโก้ของเขาด้วยนะ สิบ บาท แก้วนี้ก็คือน้ำแข็ง สาม บาทนะคะ ชอบเขามีโลโก้ติดไว้เลย คือเรากินเสร็จเราเก็บขวดไม่ได้ เป็นที่ระลึก <laughs> กินข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ หิวแล้ว เมื่อกี้ชี้พูดคำว่าอะไรนะครับ
ลุงนะครับระวังตกน้ำนะครับ
น่ารักน่าเอ็นดู ครับผม โอเคครับ โอเค มือด้วยแบบ โอ้โหเรื่องไหน โอเคอย่างงี้ ทำสิ โอเค
โอเค
สองนิ้ว อ๋อ สองนิ้ว เอางงสองนิ้วดิสองนิ้วเอาค่อยๆดึงนิดโอ้โหกำแน่นเลยดึงไม่ขึ้น สองนิ้ว โอเคสองนิ้ว เออ ดีกันดีกัน ดีดี งง ได้ละ ดีกัน ชี้อันนี้คืออะไรครับ
เรือ
เรือภาษาอังกฤษของเรือคืออะไรครับ
บูด
bird ตรงนี้นะคะสามารถมานั่งเรือได้เขาก็จะมีกฎนิดนึงกรุณาอ่านก่อนลงนะจ๊ะระดับน้ำเขาจะบอกไว้เลยนะเมตรถึงเมตรห้าสิบนะสามารถสวมชูชีพได้นี่มีชูชีพตรงนี้ให้เรือนะคะจะมีอยู่สี่ลำด้วยกันสามารถพาย รอบเลยรวมถึงนู่นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปเช็คอินได้ทางเดินนะไม่ได้ว่าพายเรือแล้วไปจอดหรืออยากทำอย่างนั้นก็ไม่ว่ากัน ถ้าไม่อยากพายเรือเดินอ้อมนิดนึงค่ะจะมีสะพานเห็นไหมสะพานที่ค่อนข้างจะแอ่นนิดนึงเดินแบบโอ้โหแบบ adventure มากอะไรครับ
ทาง เดี๋ยวมาทางเรือเดี๋ยวมันเสียวนะตกคลอง
เสียว อาทิบอกไม่พายเรือเดี๋ยวมันเสียวเดี๋ยวตกคลอง <laughs> ไปไหนชี้จะบอกบอกบอกทุกๆคนก่อนทางนี้อยากไปไหนครับ
ไปตรงนี้ จะไปไหนครับ
ให้ถาม <laughs> มาว่าถามว่าชี้ไม่ได้ชี้ถามทุกๆคนถามว่าชี้อยากไปตรงนู้นไหมครับ
จาก
อยากไปอาชี้อยากพายเรือไหมครับ
อยาก
อยากทุกอย่างเลย <laughs> ไป สำหรับวันนี้นะคะสักพาน้องอาชีมาเล่นที่ Montreux Cafe นะบอกได้เลยว่าน้องอาชีสนุกมากๆเลยส่วนมาม่าสานี่เหนื่อยสุดๆเลยค่ะสำหรับใครมีน้องๆหนูๆนะคะลูกๆหลานๆพามาเที่ยวที่นี่ได้นะคะมาดูธรรมชาติมาฝึกกิจกรรมเนาะแล้วก็มาทานอาหารด้วยถือว่าครบเซตจบในที่เดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าสาจะพาน้องอาชีไปเที่ยวที่ไหนอีกห้ามพลาดค่ะต้องมาดูให้ได้วันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย ชี้ครับ สนุกไหมครับ สนุกบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปละ